สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมแล้ววันนี้ผมผมยาวมาก แล้วผมก็อยากจะให้ตัดซึ่งพี่เป๊กเคยตัดไปแล้วออกคลิปไปแล้วด้วย
ใช่
ซึ่งตัดถือว่าก็เฮี้ยนั่นแหละครับ
<laughs>
ร้านตัดผมเปิดปะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะเราอ่ะมีช่างตัดผมที่แบบรู้จักซึ่งให้เขามาตัดที่บ้านอยู่แล้วเราจะนัดกันปกติแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจเขาเราไม่ไว้ใจตัวเองกังวลเขามีลูกเราก็เลยแบบรู้สึก
ใช่ อืม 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 เขามีลูกอ่อนใช่เขามีลูกอ่อนแบบเบบีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าแม่งไปซวยติดจริงๆอ่ะไม่รู้ด้วยจากเหตุผลอะไรที่เราเราก็นึกไม่ออกแต่ถ้าเกิดมันติดจริงแล้วมันมาจากเราลูกเขาติดด้วยลูกเขากระตุกเปียกอ่ะเราก็จุกว่ามันเป็นความผิดของเราไปตลอดชีวิตของเราเหมือนกันเราก็เลยเราก็เลยตัดปัญหาด้วยกันที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดผม
ใช่ เออ ใช่ ใช่ อ่ะฮะ
โดยที่เราจะมีช่างช่วงนี้ผมมีช่างส่วนตัวแล้ว
เป็นช่างเสริมสวย
ชื่อว่าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าคานาตะ อาชิรโมะ
<laughs> ใครเล่าดิ
ฮารุตะ
ไม่เหมือนอะไรเหี้ย
いらっしゃいませ、ありがとうございます。
ยังไม่
どうぞ
ไม่ไม่ถึงขอบคุณเลยคืออะไร
เอา
อะไรก็ตกโกไซมัสมันแปลว่าขอบคุณ
เหรอ
เออภาษาภาษาญี่ปุ่น
อ่ะ いらっしゃいませどうぞ
คำสมิดานี่ภาษาญี่ปุ่น
มา เหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ
นี่มันเกาหลี
私はバイスカロルです。
โอไฮโอใช่ปะให้
ให้ให้
ใช่ปะวะ
ตัดเองเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่คุณคุณช่างคุณดูผมหน่อยว่าผมกับพี่เป๊กก็คิดเหมือนกันว่าตอนนี้กะว่าจะไว้ผมหน้า
เออ
กะว่าจะให้ผมหน้ามันยาวๆแล้วก็แบบกะจะแบบว่าอาจจะมีแบบปัดไปข้างผมเคยทำ
ใช่ ผมคิดว่าผมหน้าเขาควรจะเหมือนช่างนะครับ
ไม่เอา
เอาไหม
ผมหน้าเขาน่าจะเหมือนช่างนะครับเพราะว่า
ไม่อยากได้หน้ามา
เนี่ยขนาดช่างตัดยังน่ารักเลยงั้นคุณเอา
ดูหน้าเขาด้วยแล้วดูหน้ากู
เอาตรงเดียวกับช่างเลย
ไม่ได้
あのเนอะไรมาเนี่ยเรานาเนี่ยนู้นแล้วโอ้โห
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรวะไม่ผมมานั่งตัดตรงโน้น
อ๋อตรงนี้
ใช่ผมดูต้องดูหน้าผมคือผมไม่เอาข้างหน้าไว้ผมอยากให้เขาตัดแค่ข้างๆเพราะทุกคนสังเกตว่าให้ดูข้างๆผมอะมันเลยหูมาแล้วทุกคนซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบมากๆไว้จะดึงที่กูสัมผัสได้
ได้
เฮ้ย
เนี่ย
ผมหน้าฉันก็จะตัดให้
อ่ะ
มาริกามันสกาเนเรอากิมัสอันนี้มันทัสกานี่มันฟูฟ้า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 
อ่ะ วิธีการ เฮ้ยแอลกอฮอล์เปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ เอ้าอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่า
กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยแอลกอฮอล์
โอ๊ยโอ๊ยแสบแสบหัว
อันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่าเหรอ
โอ๊ยแสบหัว
แอลกอฮอล์
โอ๊ยจริงด้วยเฮ้ยเธอจริงด้วยขอโทษ
โอ๊ย โอ๊ยแสบหัว
เอ้านึกว่าเธอเตรียมน้ำมาให้เขาฉีด
โอ๊ยแสบ
เฮ้ยนี่ไม่ได้เตรียม
โอ๊ยแสบแสบจริงแสบแสบเลย โอ้
อุ้ยแอลกอฮอล์จริงด้วยแล้วทำไมไม่ติดบอกอ่ะเขานึกว่าเธอเตรียมไว้ให้ก็เธอวางกรรไกรอย่างเงี้ยไว้เขาก็นึกว่าเธอเตรียม
ใช่ เออ
โอ้
ไว้ให้
รู้แสบแสบเลยอ่ะ
ทำไมแสบมันเป็นแผลที่หัวเหรอ
มันเป็นแผลที่หัวปลาใช้ยาทำผมมาแพ้
อ๋อ
โอ้เริ่มฉีดแล้วชุ่ม
ไม่เมื่อกี้จะบอกแล้วลืม
นึกว่าเตรียมน้ำไว้ให้
ได้หนึ่งนาเลยแบบนี้เอาข้างๆเอาข้างๆมันมันมีตัวหนีบไหมนะ
เล่ม บอกเลยว่าประสบการณ์ผ่านมา
โชคโชน
ครั้งแรก
เคยเห็นเขาทำเขาทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไหน
ปัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็หนีบ
ฟ้าแล้วหน้าพี่หนุ่มคือไม่มั่นใจเลยอะ
เอาเบอร์เอาเบอร์ไม่ต้องเออประมาณนี้ยาวเออใช่ประมาณนี้แล้วก็ปาดขึ้นไปเลย
แกฉันไม่เคยตัดผมให้ใครมาก่อน
ปาดเลยปาดเลย
อ้าว
อะไร ปาดไป
อุ้ย มือสั่นแล้วนะดุกดิกดุกดิก
ปาดเลย
test ก่อน test ไม่ไม่ต้องมีผ้าคลุมเหรอมันต้องใช้หวีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้
มันแล้วไง
ปาดไปเลย
เดี๋ยวอย่าสอนช่าง
ปาดไปเลย
จะโดนหูไหม
เอ้าไปช่างถามตัดโดนหูไหมช่างเขาไม่เอากดลงกันหรอกช่างไหนเขากดลงกันเนี่ย ไปแล้วช่างกู
ยังไงวะ
อ่ะมานี่
ไม่
พี่มานั่งเอาหวีตั้งซอยขึ้นไปแล้วก็เยื้องออกมาให้มันให้มันได้ฉากแล้วก็ปาดเยื้องมาปาดไม่ใช่ปาดลง
อ๋อปัดข้าง
เยื้องมาปาดข้างปาดข้างปาดข้างแต่รักษาระดับให้มันดี
อ่า
รักษาเอามือวางอย่างนี้ก็ได้แล้วก็วางทาบแล้วตัวเนี้ยดันขึ้นอย่างนี้ได้
อ่า อ่า
เนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะลองดูทุกคนคิดว่าหนุ่มรู้รู้เรื่องปะ
ไม่
เออ
โอ๊ย
กดให้มันมั่นใจหน่อย ทุกคนกูตัดเองดีกว่าไหม
ไงวะ เฮ้ย
เออเสียงมาละ
ขาดจริงว่ะ ไม่มันหมายถึงว่าแบบ
ตื่นเต้นอะไรวะ
มันไม่ต้องมีมีดหรอกเอ้ยหวีหรอก
เออไม่ต้องไม่ต้องมีจริงๆแล้วอะหลังหูไม่ต้องนะหลังหูไม่ต้อง
เฮ้เลย
เออเธอปาดขึ้นไปเลยเว้ย
ป้าก็ลองตัดให้พี่หนุ่มดูดิ
อ่ะดู เนี่ย เนี่ย
โอ้สั้นมาก
นั่นแหละ
เธอว่าเขาเอาดาวลงอันนึง
เอาเอาเอา
เพราะว่าเมื่อกี้เขาตัดไม่ถนัดเขาแล้วลงล็อก
ผมบอกเขาเอา
เฮ้ยมา
มันนะ มันทำเองอะเนี่ย
อุ้ยตัดเลยอ่ะ
ผมบอกให้เอาขึ้นมาสองระดับมันยาวมันสั้นไป ช่างมันสั้นอันหนึ่งยาวอันหนึ่งก็ได้ เออเท่ดิผมเป็นคนมองโลกแง่บวกทุกคน เนี่ย
โอ้
เฮ้ยมา
เธอลองมาดูมุมนี้เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแบบเป็นทรงแล้ว
นี่เหรอ นี่ด้วยเหรอได้เหรอคือเอางั้นเลยเหรอ
เออปาดไปเลยเออเออเออเอาไปเลย เออเอาไปเลยเออ เออ ไอ้
ทำไมอะดูหัว
ปาดมาดิ
ยังไงอะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ยี่หนังแควกเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา
มีอะไรคะคุณป้าอ๋อคุณป้าอยากตัดรองทรงด้วยเหรอคะฮะคุณป้า
อยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวมึงดังนะ
อยากตัดรองทรงด้วยเหรอคะ อ๋อเย้
ดูข้างหน้า มันไม่ขีด ทุกคนครับ เห็นข้างหลังนะแพมๆเนี่ย
ปาก
เท่ป่ะ
วันนี้เยี่ยมมาก
ชมมาตัวออน
ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่น่าถามเลย
อ๋อเธอแบบเธอจะเอาตรงนี้ยาวๆไง
พี่แนบไงพี่แนบไง
อ๋อแล้วตรงนี้สั้นๆ
ไปจัดไป
พี่แนบเลโทไง
อย่างนี้เหรอ ข้างหลังด้วยใช่ไหม
ไม่ข้างหลังไม่ต้องดิแต่ว่าเอาอันนี้ออกไปอ่ะ
ออกไปเลยเหรอ
เออออกไปเลย
ออกไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่จะไม่ไม่ไม่ลึกขนาดนั้น
เขาตั้งมือ
เธอมาดูข้างหน้าดิมันมันเบี้ยวไปแล้วอะแล้วมันสั้นมากอ่ะ
เธอทำเองนะตรงนั้นอะ
ไม่ใครบอกให้เอาหัวนั่นลงอ่ะเธอไม่ต้องเอาลงขนาดนั้น นี่ทุกคนดูข้างๆเห็นนะได้อยู่เห็นนะดูดิ
อ่า
ข้างๆแล้วว่าหันมาข้างหน้าไม่ได้ดูดิ
เอ้ยแต่ข้างหน้าก็โอเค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 
เหรอ
เหรอ
ไปพี่หนุ่มอีกข้างหนึ่ง
เหรอ
ไม่แต่เธอต้องเก็บตรงนี้ให้มันละเอียดตรงนี้ตรงนี้มันยาวเห็นไหมเธอเธอเอาหน้าแบตเตอรี่ถูเลยตรงนี้ถูได้มัน
ต้องปรับระดับไหม
เออ
เอ้ยข้างๆได้แล้วได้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 ไม่แย่ไม่แย่อ่ะ
แต่ว่าอันนี้พอปัดออกมาปุ๊บมันจะมันจะแบบว่าอย่างนี้เห็นไหม
ไหน เออโอเคแม้มันบังได้เอ้ยได้ได้พี่หนุ่มโอเค
เห็นไหม
เฮ้ยเออพอผมลงแล้วโอเคว่ะ
นี่แหละที่ต้องการแต่
อ๋อโอเค
เนี่ยข้างหน้าด้วยหน่อยนึง
ไม่พอแล้วครับผมขอ
ไม่ผมมันยาวไป
ไอติดผมปักติด
君の虜になってしまえばきっと。
เอาเบอร์สองนะไม่ใช่เอาลงนะ
เนี่ยเบอร์สอง
เออโหเราที่ปากมั่นใจว่ะ
เฮ้ย
ปากมั่นใจว่ะรอบนี้
เฮ้ยเรานี่ดูมั่นใจขึ้น
ข้างหน้ามีหวีรองเลย เฮ้ย
พี่หนุ่มเคยโดนจี้เอวตอนตัดผมป่ะ
เอ้ย
เป๊กอย่าเลยปักจริงใจ
ฮีเป็นก้อนเลยอ่ะอ๋อเออก็ตัดออก
เราเพิ่งบอกเขาบอกเฮ้ยไม่ไม่ไปตัดทำไมล่ะข้างหลังล่ะเฮ้ย
ว้าย
ไม่เอาเหรอ
เอาสิ
หมายถึงว่าไม่ตัดเหรอ
ไม่ตัด
โอเค
โอ้สะดุ้งเลยกูเหวอเลย ลงไปเลยข้างนี้ไม่ตัดแล้วข้างนี้ไม่ตัดทำไม
มาเสร็จแล้วแหละเอาตรงนี้นะ
เธอแกล้งมันเนียนๆดิ
อ่าใช่ไหมก็ได้ทำไมก็ใช่ไม่ได้หรอได้หรือนะ
ได้ยังเบค เฮ้ยข้างนี้ดีกว่าข้างแล้วอะ
ฮะ
เอ๊ะตัวไม่ได้รู้เว็บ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 
มีใครไปยืนอยู่ไหม
ไฮริกาโตใช่ไหม
นั่นละมาพอแล้วพอแล้ว
เอ็มาใส่โดโซลองตาดูไหม
อ่ะ
เราตัดดูไม้
ได้เหรอ
สร้างฝีมือ
เนี่ยทุกคนดู
เออ ก็ได้
เนี่ย
ได้เนี่ยไม่แย่โอเค
เห็นไหม
แต่ข้างหน้าลองหน่อยนึงยาวไป
แมว แมว
นิดเดียวเขาไม่ทำแหวกๆหรอก
ไม่เอา ขอแมวพอแล้ว
แล้วก็เล็มขึ้นไปให้มันหัก
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเพราะว่าอันนี้พอมันยาวมันจะได้ดูดูกลมกลืนถ้าเนี่ยนะ
เออ
เท่เลย นิดเดียวขึ้นนิดเดียว
ไม่เอา มันไม่ได้มัน
ขึ้นนิดเดียวเลย
ไม่ดีอ่ะ
นิดเดียว เฮ้ยตามใจช่างนะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเขาสัญญาเขาแค่เอาไอ้ที่ทิ่มตาเธอ
ไม่เอาอ่ะ เรื่องของเรื่องอ่ะเขาถนัดผมหน้าเขาจะแบบแสดงศักยภาพของเขา
เออ ใช่เพราะพี่หนุ่มมาตัดผมหน้าได้
เอานิดเดียวของคุณคือประมาณไหน
เราตัดขึ้นไปประมาณนี้ให้มันไม่ทิ่มตา
อ๋
ห้ามห้าม
เขา
อ
ห้ามสั้นกว่านี้นะ
ใช่ได้เธอเธอยืนตรงๆเลย
อ่ามีกรรไกรนะพี่หนุ่มมีกรรไกรนะ นี่
เขาเซียนเขาเซียนแล้วแบบเนี้ย
มีฟอยล์ด้วยนะ
เอาจริงผมสารภาพนะว่าผมเคยให้เขาตัดสองปีมาแล้วผมไม่ให้เขาตัดอีกเลยอ่ะคุณก็คุณก็คิดเอา
อ่า ที่มีหวีซอยหมอยนะ
ไม่ใช่เฮ้ยผมไม่ต้องไปจ้างช่างแล้วเนาะ
เออน่าที่เงียบนี่คือเกรงหรือว่าอะไรครับ
หนึ่งสอง
โหยหาความรักความเมตตา
เฮ้ยก็ได้อยู่ไม่ได้แย่
เออ
นี่ทำให้แบบว่าเราเราเบาเรื่องข้างๆไปได้เป็นไงนี่ผลงาน
ฝีมือถือว่าไม่เละนะครับผม อ่าแปลว่าแปลว่า
แปลว่าเป็นไปได้อย่ามาตัดที่นี่อีก เพราะว่าช่างไม่มีคุณภาพนะโอเคชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และเกิดว่าโควิดยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวคงมีคลิปตัดไปอีกแหละ
เออ
นะก็ขอ
โอเค
ไหนไหม
พอแล้วพอแล้ววันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่องขนมรูอะไร
สตูดิโอ
สตูดิโอแล้วก็ช่อง
อ่าฮะ
pexguylife ด้วยนะครับสามช่องเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
โอเคครับ ได้
ไม่ต้องใช่ไหมมาเลยมาเลยมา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 
บริการสลาอะไร
ตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 